โอเคค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาแกะตัวสแฟกนัมมอสนะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ก็ถือว่าแพงมากเลยนะคะ เพราะว่าแถวบ้านเรามันหาซื้อยากนะคะ อันนี้ก็ ปริมาณหนึ่งกรัมนะคะ หนึ่งกรัมหรือหนึ่งร้อยกรัม อันนี้เป็นสิบสองลิตรนะคะ ไม่รู้ว่าเขานับกันยังไงนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะคะ เราก็จะตัดถุงมันก่อนนะ มีดเราก็ เราก็จะแกะออกเท่าที่เราจะใช้นะคะ โอ้ นี่นะคะ โอ้ น้ำหนักเขาเบามากเลย นี่นะคะ วันนี้เราก็จะเอาไปเพาะตัว เป็นไข่แก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ได้อย่างนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำไปแช่น้ำไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ แล้วเราก็ จะมาทำการเพาะนะคะ เป็นไข่บอนของแก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้เราก็ได้มาสีไข่นะคะ นี่ เราแยกมาจากต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่ก็เป็นต้นแม่เขานะคะ นี่ และต้นนี้ก็เป็นต้นแม่ของเขานะคะ เราก็ได้นำเจ้าไข่บอนแก้วสารพัดนึกนะคะ ออกมาจากต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูวิธีการเพาะกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวสแฟกนัมนะคะ สแฟกนัมเราซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่แพงมากเลย อันนี้ก็เป็นอันที่เราได้ทำการแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ เอามาบีบออกนะคะ บีบน้ำออกเพื่อที่จะนำมาใช้เพาะนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะเอา ลองเอาไปใช้ตอนดูกับต้นยางอินเดียนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมในคลิปหน้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาพามาเพาะกันเลยนะคะ เราก็จะนำตัวไข่บอนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะใส่กระถางละสองใบนะคะ เสร็จแล้วก็ กบมันไว้นะคะ นี่กลบหรือเราก็จะใช้ กบแบบนี้เลยนะคะ โอเค อันนี้ก็ นำไปวางไว้เลยนะคะ เนี่ย วางไว้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็วางคู่กันไปเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำตัวสแฟกนัมนะคะ ไปกลบไว้ นี่นะคะ แล้วเราก็จะรอนะคะว่า เขาจะออกราก ตอนไหนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำถุงนะคะ มามัดอบเขาไว้นะคะ เราก็จะนำลงถุงแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะ มัดนะคะ ใช้ยางมัดนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมัด ตัวที่สองนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเพาะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอดูอีก สิบห้า วันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดถุงให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ